ตื่นยังเพื่อนๆ morning มา exercise กับ Vivi exercise คนที่ชอบออกกำลังกายนะคะ จะเราจะไม่หยุด อยู่ในครัวก็ยืดได้ยืด อยู่ในครัวก็ยืดได้อยู่ บนที่นอนยกแขนยกขามันยกแขน ยกขาบ่อยๆนะคะ ดู เกร็งดูสิกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ six pack six pack เป็นมัดมัด six pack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  กระวงแขนกล้ามเป็นมัดมัด ไม่น่าขยับ อันนี้คือยกก้นนะคะ อันนี้ยกก้น อุ้ย Vivi ทำไมมีความสามารถพิเศษยืนขาเดียวสิ ยืนขาเดียว ปั่นปั่นปั่นฟัง ข่าวไปด้วยฟัง นี่ นะคะ เมื่อกี้ยกขาทำให้ก้นเรางอนนะคะ ก้นงอน เก่งเข้าไว้ขมิบเข้าไว้หน้าท้องจะได้รีดออก เช็ดก้น เช็ดก้นก้นงอน เวลาใส่เสื้อผ้าจะได้สวยใช่ไหมคะ แกว่งไปแกว่งไป แกว่งแขนแกว่งแขนบ่อยๆ จะได้ สั้นๆนี้ก็ได้ค่ะ ขยับขยับกับที่ เขย่าขยำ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 เขย่ากับที่ จะทำให้แขนเรา นะคะ ลดหน้าท้อง โยคะออกกำลังกายที่บ้านบนที่นอนก็ได้มันง่ายออกได้ทุกที่นะคะ สำหรับคน ที่ชอบออกกำลังกายหมุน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  หมุนหมุนหมุน ยี่สิบหมุนออกไปข้างหน้าอีกยี่สิบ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  ยี่สิบครั้งนะคะ ต่อหนึ่งท่า แล้วท่านก็จะได้สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ที่แข็งแรง แก่แล้วก็ไม่ยอมนะคะ Vivi เกษียณแล้วก็ไม่ยอมต้องออกกำลังกาย กระวงแขนกล้ามเป็นมัดมัดปั่นปั่น ฟังน้องสุเทพกำลัง วับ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  วิบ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  วิบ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 ยกขา ยกขา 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 ยกขาดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเพราะว่าถ้าเราอายุเยอะแล้ว กำลังขาเราจะได้ ยกไปเลย ยี่สิบครั้งค่ะหนึ่ง ยี่สิบครั้งจนรู้สึกว่าอยู่เมืองไทยเหงื่อออกเร็วมาก รีดไขมัน ได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรา อาหารบ้านเรามันเยอะเราต้องยกออก ยกออก ยกออก อาหารบ้านเรามันเยอะเราต้อง ยกแขน ยกขา แขนขา จะได้แข็งแรงนะคะ หมุนเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวแขนหลุด หมุนกลับหน้ากลับหลังวึบวึบวึบ วึบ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  นะคะ ไปทำดูมันง่ายๆที่บ้านเรา อยากสุขภาพดี รักทุกคนที่รักสุขภาพนะคะ love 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 ดูน้องสุเทพ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็ YouTube มีแต่ด่ากัน vivi จะไป TikTok เราเด้อ